สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงพุธนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้รายการคุยท้ายข่าวเรามี3วันด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้คุยท้ายข่าวของเราก็คงจะเอาเรื่องประเด็นฮอตฮิต แล้วก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของ
ครับ
รัฐบาลด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของลำไย
ใช่ครับ ผลผลิตลำไยนั่นเอง
นะคะ ผลผลิตลำไยของเมืองน่านของเรา
ครับ
เป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของสถานการณ์ลำไยและการพัฒนาผลผลิตลำไยให้มีคุณภาพและก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะพูดถึงลำไยพูดถึงผลไม้เราต้องนึกถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบนั่นก็คือทางสำนักงานเกษตรนะคะวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่านให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราโดยคุณสมศักดิ์ยะแสงท่านเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่านค่ะสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์คะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งท่านเป็นเกษตรกรผู้ปลูกลำไย
ครับ
ของตำบลเรืองอำเภอเมืองน่านค่ะคุณวิชัยอินธรรมสวัสดีค่ะคุณวิชัยคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงสถานการณ์ลำไยที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ก็คงจะพูดถึงภาพรวมโดยทั่วไปของลำไยจังหวัดน่านบ้านเรากันบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองน่านก็เป็น
ครับ
แหล่งปลูกลำไยมากเหมือนกันนะคะ
อืมครับ
ก็คงจะถามทางคุณสมศักดิ์ในฐานะที่เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ครับๆผลผลิตเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีชนิดไหนกันบ้าง
ผลผลิตปี 2555 เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับขอสวัสดีกับท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมก็
ๆครับ
เป็นตัวแทนของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่านวันนี้ก็คงจะเรื่องหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ลำไยของอำเภอเมืองน่าน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งขอเกริ่นนำนิดหนึ่งว่าสำหรับภาพรวมของทั้งจังหวัดนั้น เรามีข้อมูลอยู่ก็คือมีเนื้อที่ประมาณ 30,000 กว่าไร่นะครับ
ค่ะในเขตอำเภอเมืองน่านนะคะ
เฉพาะในเขตอำเภอเมืองน่านเรามี
ค่ะ
อืมครับ
พื้นที่ ปลูกอยู่ประมาณ 6,900 กว่าไร่นะครับ
ครับครับ
ซึ่งก็สถานการณ์ แต่เดิมนั้นมีถึงประมาณ 8,000 กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
8,000 กว่าไร่เกษตรกรก็มีอยู่ประมาณ 1,611 ไร่ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองน่าน
ครับ
ค่ะ
นะครับ สาเหตุที่พื้นที่ลดลงก็คงจะ สาเหตุก็คงจะเนื่องมาจาก จะมีพวก ต้นลำไยเนี่ยมีอายุมากแล้ว
อ๋อ
ครับ
นะครับประมาณ
ค่ะ
40-50 ปีถึงจะได้นะครับ
อืม
อืม
ก็ทำให้ผลผลิตมันมีจำนวนลดลง
ครับลดลง
ครับ
นะคะ
มีโรคแมลงด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ที่สิ่งที่สำคัญก็คือมีพืชตัวใหม่นะครับ
อืม
พืชเศรษฐกิจตัวใหม่เข้ามาทดแทนในพื้นที่นะครับตัวนั้นก็คือในเรื่องของยางพารานะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ยางพาราเขาเริ่มเข้ามามีบทบาทในพื้นที่จังหวัดน่านของเราเ
ครับ
ครับผม
มื่อก่อนถ้านึกถึงยางพาราเรานึกถึงภาคใต้แ
ภาคใต้
ใช่
ต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วภาคเหนือก็ยังมีการปลูกอยู่นะคะ
ครับ หลายจังหวัดด้วยกัน ครับ
ค่ะ
อีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นในเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับทำให้ต้นลำไยโค่นล้มเสียหายในเกิดวาตภัยเพราะพื้นที่จังหวัดน่านเรามีพื้นที่
ค่ะ อืม
เกิดวาตภัยและก็อัคคีภัย บ่อยครั้งนะครับ
ค่ะ
สำหรับ ในปี 55 นี้นะครับปี 2555 พื้นที่ปลูกลำไยในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองจริงๆแล้วก็ มีพื้นที่ทั้งหมด 6,850 ไร่ที่
ครับ
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะครับ
ครับครับ
สำหรับผลผลิตที่คาดว่าจะได้ ในปี 2555 ก็ประมาณ 3,500,000 กว่ากิโลนะครับหรือประมาณ 3,500 ตันนั่นเองนะครับ
3,500 ตัน
3,500 ตันในเขตพื้นที่จังอำเภอเมืองน่าน
อืม ครับ จังหวัดอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองน่านนะครับ
อำเภอเมืองน่านอันนี้เฉพาะอำเภอเมืองน่านนะคะ
ครับ
ผลผลิตในปีนี้นะครับ
คาดว่า
เท่าที่ศึกษาแล้วก็สอบถาม
ครับ
ข้อมูลจากเกษตรกรแล้วเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อืมครับครับ ครับ ครับ
ปีที่แล้วจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20-30% ของปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะทีนี้เราจะวกไปถามที่คุณวิชัยอินธรรมกันบ้างในฐานะที่ท่านเป็น
ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ครับ
เกษตรกรผู้ปลูกลำไยเชื่อแน่ว่า พันธุ์ลำไยที่ปลูกก็คงจะมีหลากหลายพันธุ์ในสวนของคุณวิชัยเองปลูกลำไยพันธุ์อะไรบ้างคะ
ครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดน่านเราส่วนใหญ่ก็จะมี พันธุ์อีดอนะครับพันธุ์อีดอนี่ก็จะ
ครับ
ในเรื่องของ ใช้เป็นอบแห้งนะ
ค่ะ
แห้ง
อบแห้งครับส่งตลาดอบแห้งนะครับ
อืม ครับ
ส่วน ในด้านของที่ขายเป็นผลสดก็จะมีพวก
ครับ
สีชมพูเบี้ยวเขียวนะครับอะไรพวกนี้
อันนี้คือพันธุ์สีชมพู
ที่
ลำไยสีชมพูกับเบี้ยวเขียวนะ
เบี้ยวเขียวครับที่จะไปในเรื่องของ
อืม ครับครับ
ตลาดผู้บริโภคสด
ครับ ครับ ก็จะมี
ค่ะ
2 อย่างก็คืออบแห้งก็คือพันธุ์อีดอ
ครับ
แล้วก็ที่เราขายกันเป็นสดๆกันนี่ก็คือทางเบี้ยวเขียวกับสีชมพูนั่นเองนะครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพูครับ
ที่
เน้นสีชมพูนะคะพันธุ์อีดอนี้ก็อบแห้ง
ตลาดต้องการ ครับผม
ตลาดที่รองรับลำไยอบแห้งบ้านเราเนี่ยเราส่งไปที่ไหนบ้างคะคุณวิชัยคะ
ก็เราจะมีที่ทางผู้ประกอบการนะฮะ
ครับ
มา รับซื้อแล้วก็อบในพื้นที่แล้วก็ส่ง ไปขายที่ทางที่ตลาดที่แถวลำพูนเชียงใหม่เพื่อการส่งออกต่อไปครับ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของลำไยอบแห้งพันธุ์อีดอกันบ้างทีนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพลำไยอย่างไรให้มีผลผลิตที่มีคุณภาพลูกโตเนื้อหนา
ครับ ครับ
ต้องมาที่ทางนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรกันบ้างค่ะ
ครับ
ครับสำหรับการพัฒนาคุณภาพลำไยให้มีผลผลิตและมีคุณภาพ และมีลูกโต เป็นความต้องการของตลาดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ <coughs> ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองโดย ท่านเกษตรอำเภอและก็นักวิชาการนะครับประกอบกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเองนะครับก็มีโครงการนะครับมีโครงการเรียกว่าโครงการส่งเสริมและพัฒนา คุณภาพสินค้าเกษตร
ครับ
ให้ได้มาตรฐานนะครับ
อืมครับ
หรือที่เกษตรกรรู้จักกันในนามของ เรื่องของ GAP หรือว่า GAP
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ทางสำนักงานเกษตรก็มีโครงการที่จะไปส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้ ได้เข้าใจถึงขั้นตอนการผลิต
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นในเรื่องของดิน
ค่ะ
อืม
เรื่องของพันธุ์
ครับ
อืม
นะครับเรื่องของการใช้ ปุ๋ยเคมีสารเคมีอย่างถูกต้องและก็อย่างปลอดภัย
ครับ
นะครับตรงนี้เราจะมีโครงการ ไปถึงเกษตรกร ทั่วจะเต็มพื้นที่นะครับเต็มพื้นที่
ค่ะ
ในเรื่องของสารเคมีนั้นนะครับเราก็ได้ อธิบายและก็ถ่ายทอดความรู้ถึงเกษตรกรว่ามีผลร้ายหรือว่าพิษตกค้างสิ่งแวดล้อมเสียหายอย่างไรนะครับให้เกษตรกรนั้นหันกลับมาใช้สารชีวพันธุ์
ครับ ชีวพันธุ์เหรอครับ
นะครับ
ชีวพันธุ์นี่คือยังไงครับ
สารชีวพันธุ์เป็น ตัวจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ที่เราเข้าใจกันก็คือในเรื่องของการปราบ
ครับ
ศัตรูพืชเนี่ยเราไม่ใช้พวกสารเคมีเราจะใช้สารเชื้อราบิวเรียนะครับ
ครับ อืมครับ
เป็นเชื้อราที่มีประโยชน์แล้วก็ทำไปให้กำจัดพวก
ครับครับ
แมลง
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับสวนไม้ผลนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินเราก็มีการตรวจวิเคราะห์ดิน ตรวจวิเคราะห์น้ำนะครับ ให้รู้ว่าดินนั้นมี สารตกค้างไหมน้ำมีพิษตกค้างไหม
ครับ
นะครับอันนี้เกษตรกรที่เข้าโครงการ GAP นี้จะรู้
อืมครับ
นะครับจะรู้ แล้วก็หันกลับมาใช้พวกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็คงจะมาที่ เกษตรกรผู้ปลูกลำไยกันต่อนะคะคุณวิชัยมีความจำเป็นหรือไม่ว่าลำไยของเรานี่จะต้องใช้สารเคมีตลอดไปค่ะ
ครับ
ครับก็ในเมื่อก่อนนะการผลิตของเกษตรกรในของเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะ
ครับ
มีการใช้สารเคมี
อืมครับ
เพื่อปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็ใช้สารเคมี
ครับ ครับ
ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช
ครับครับ
ซึ่งก็ทั้งปุ๋ยเคมีและก็สารเคมีก็จะส่งผลกระทบต่ออย่างปุ๋ยเคมีก็จะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของดิน
ครับ อ๋อ
ทำให้
ค่ะ
เหรอครับ
ดินหนาแน่นดินเป็นกรด
ครับ ครับ
นะครับ ในส่วนของด้านสารเคมีในเรื่องของการกำจัดแมลงก็จะส่งผลต่อ สารพิษตกค้างที่มีตกค้างอยู่ในผลผลิตก็จะ
อืม ครับ
เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและก็ในการปฏิบัติเองเกษตรกรก็จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
ครับ อืม
ในเมื่อมีทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
ครับ ครับ
มาส่งเสริมมาทำโครงการนะครับ
ครับ
ปรับปรุงคุณภาพลำไยก็จะหันมาใช้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับ
ปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
แล้วก็ใช้ สารชีวพันธุ์ในเรื่องของการป้องกันกำจัดแมลง
อืมครับ
ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ ปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพอะไรเนี่ยแต่เคมีก็ยังมีความจำเป็นอยู่บ้าง
ค่ะ
ในบางส่วนนะครับเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
อืมครับ
พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ธาตุอาหารก็จะมีน้อยจะไม่ครบตามความต้องการของพืชครับผม
ครับ อ๋อเหมือนกับจะไม่ครบ อืมครับ
อืม
ครับ
ก็มีความจำเป็นที่ต่างและก็เหมือนอยู่อย่าง
ครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่า ถ้าหากว่าเราใช้สารเคมีเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะแพงกว่าเราใช้สารชีวภาพไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องของราคาปุ๋ย
ครับ
เองหรือยาฆ่าแมลงเองก็รู้สึกจะ
อืม
ต้นทุนก็จะสูง
สูง
ค่ะ
นะครับ
กว่าครับครับ
ถ้าอย่างปุ๋ย ชีวภาพหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเราสามารถที่จะทำเองได้
ครับ ครับ
อืม
ทั้งของสารชีวพันธุ์อะไรนี่ก็
อืมลดต้นทุนด้วยใช่ไหมครับ
ครับลดต้นทุนด้วยครับผม
อืมครับ
ค่ะ ในส่วนของทาง สำนักงานเกษตรกันบ้างนะคะคุณสมศักดิ์คะถ้าพูดถึงว่า
ครับ
ผลผลิตลำไยเนี่ยถ้าหากว่าเราทดลองปลูก
ครับ
ส่วนหนึ่งเราใช้สารเคมีอีกส่วนหนึ่งเราใช้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ย
อืม ครับ
เคยมีการทดลองอย่างนี้ไหมคะว่าผลผลิตมันเป็นยังไงมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงแล้วก็ความต้องการของตลาดเขา
ครับ
จะยอมรับแบบไหนมากกว่ากัน
ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนี้เราในฐานะที่เป็น นักส่งเสริมนะครับนัก
ครับ
ค่ะ
วิชาการส่งเสริมเนี่ยเราได้ถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบ อยู่ตลอดเวลาว่าพิษตกค้างที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ตกค้างเฉพาะอยู่ในผลผลิตเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
มันตกค้างถึงในเรื่องของอยู่ในสิ่งแวดล้อม
ครับ
ต่างๆทำให้
อืม
สภาพสิ่งแวดล้อมนั้น ไม่สมดุล
ครับ
อืม
ทำให้เกิด โรคแมลงแล้วก็เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ
จากตัวเกษตรกรเองด้วย
อืม
จากตัวเกษตรกรเองด้วยแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็พิษตกค้างที่ตกค้างอยู่ในผลผลิตแล้ว
อะไรอย่างงี้ อืมครับ ครับครับ ครับ
ซึ่งลำไยเนี่ยเราจะต้องส่งออกเป็นพืชที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ
ครับ
นะครับถ้าพิษตกค้างถ้า
อืม
ปลายทางตรวจพบสารเคมีตกค้างปุ๊บนะครับก็
อืมครับ
ส่งกลับ
ไม่สามารถที่จะ จำหน่ายได้ต้อง
ครับ
อืม
ส่งกลับนะครับต้องส่งกลับ
อืมเสีย
อืม
นี่ก็เป็นเสียโอกาสด้วยนะครับเสียโอกาส
โอกาสด้วยนะ ครับครับ
แล้วก็เสียชื่อเสียงของประเทศด้วย
แน่นอนเลยครับ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ในจุดนี้ เราได้ถ่ายทอดความรู้ในให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบ
ครับ
อยู่ทุกขั้นตอน นะครับเพราะอย่างลำไยเนี่ยประเทศที่รับซื้อของเรา เป็นลำไยอบแห้งเนี่ยตลาดใหญ่ก็คืออยู่ที่ประเทศจีนนะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ครับประเทศจีน สำหรับผลสดนี่ก็ ตลาดใหญ่ก็อยู่ทาง ฮ่องกงทางสิงคโปร์
ครับ
นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ พี่น้องเกษตรกรคงจะรู้ดีในเรื่องของพิษตกค้างนะครับสารพิษตกค้าง
อืม ครับ เหมือนกับเราเองแล้วก็ห่วงสุขภาพตัวเราเองด้วยนะครับ
ก็ สิ่งสำคัญที่สุดค่ะคุณกัปปนาเกษตรกรผู้ปลูกนั่นแหละ
ใช่ ครับ จะได้รับโดยตรง
สัมผัสทุกวัน
ครับผมครับ
คนแรกด้วยที่จะได้รับผลกระทบนะครับครับ
เป็นคนแรกแล้วก็ นอกเหนือจากผลผลิตได้มาแล้วถ้าเราใช้สารเคมีเนี่ยเวลาเราส่งไปขายต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันจะมีผลเสียให้กับประเทศไทยเราด้วยเพราะว่าขณะนี้ไม่ว่าผลผลิตผลไม้ต่างๆที่ส่งไปขายต่างประเทศนะคะ
อืม ครับครับ
หลังจากที่เขามีการสำรวจตรวจสอบว่ามีสารเคมีปนเปื้อนอะไรมาบ้างหรือเปล่า
ครับ สารตกพิษสารพิษสารตกค้างหรือเปล่าครับ
มันก็จะทำให้เขาส่งเขาไม่รับซื้อผลไม้ของเรา
อืม ครับ
นะคะยังไง
พูดถึงตรงนี้มันไม่ใช่เพราะลำไยนะครับมี
มันหลายๆค่ะ
หลายๆพืชด้วยนะครับซึ่งส่งผลกระทบมาถึงพี่น้องเกษตรกรโดยตรง
อืมครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรต้อง เข้าใจในเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยถามว่าให้ไม่ให้ใช้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับใช้ได้แต่ใช้ยังไงให้มันถูกต้อง
ครับ อืมครับ
ปลอดภัย ตามระยะเวลาที่เขากำหนด
ครับ
นะครับ
ค่ะพูดถึงว่าไอ้ปุ๋ยชีวภาพถ้าเราให้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ย
ครับ
ไอ้อีกส่วนหนึ่งเราใช้ปุ๋ยชีวภาพทั้งหมดและทีนี้ระยะเวลาการให้ผลผลิตเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกับไอ้สวนที่เราใช้สารเคมีหรือไม่อย่างไรตรงนี้ค่ะ
สำหรับสารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีที่เราให้กับต้นพืชนะครับจะเห็นผลทันต
ครับ
อืม
าเห็นนะครับ
อืม
ค่ะ
อย่างเช่น พวกหนอนพวกแมลงที่มากัดกินเนี่ยถ้าเราพ่นยาปุ๊บเนี่ยเกษตรกรจะเห็นชัดเจนว่า
ครับ ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ตกลงไปตายเห็นกับตา
โอ้โฮ
นะครับ
ครับ
สำหรับสารชีวภาพ สารชีวพันธุ์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นที่เป็นไปอย่างเชื่องช้าแต่ได้ผลผลิตอันยาวนานนะครับ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้
อืมครับ
สภาพแวดล้อมดีขึ้นดีขึ้นทำให้ต้นพืชแข็งแรงใน
ครับ ครับ
ระยะยาวนะครับ
อืม
อืม
ในระยะยาว ก็ส่งผลให้ ได้ผลผลิตเนี่ยมีคุณภาพ ระยะยาวแล้วก็นานวันนะครับสำหรับ สารเคมีที่ใช้ในอดีตที่ผ่านมาเกษตรกรรู้จักใช้แล้วก็ใช้มาก
ครับ
ทำให้ผลผลิต ตกต่ำลงตกต่ำลงนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าโครงสร้างของดินเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปแมลงดื้อยาไปนะครับ
ครับ ครับ อืม
ตรงนี้ ถามว่าเปรียบเทียบกัน2อย่างเนี่ย ใช้อินทรีย์จะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ฟังนะคะท่านผู้
แต่ได้เห็นผลช้านิดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ฟังที่ฟังรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับครับ
054773949ท่านมีความรู้แลกเปลี่ยนในเรื่องนี้อย่างไรก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกัน
ใช่ ครับ
มีนักวิชาการเกษตรแล้วก็ ผู้มีประสบการณ์โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ถือว่าท่านก็ประสบความสำเร็จในการ
ครับ อืม
ปลูกลำไยในระดับหนึ่งนะคะเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ในช่วงที่เราดำเนินรายการกันอยู่นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาพูดถึงความต้องการของตลาดลำไยกันบ้างค่ะตลาดลำไยของจังหวัดน่านขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ เกษตรกรคุณวิชัยค่ะ
ขณะนี้ลำไยก็ในเรื่องของราคาตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณกิโลละ20กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เป็นต้นปีนะครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังเป็นผลผลิตที่ออกต้นปี
ๆ แสดงว่าเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
นะครับ ก็อยู่ที่
ปกติแล้ว
ความต้องการของตลาดที่จะ
อืม
ในเรื่องของการอบแห้งในเรื่องของการ
ครับ
ที่จะ ส่งเสริมหรือการ
ครับ
ขยายตลาด
ครับครับ
ที่ออกไปจากสู่ต่างจังหวัดนะครับที่จะมีนโยบายยังไงของทางราชการที่จะช่วยเหลือ
อืม ครับครับ
นะครับถ้าอยู่ในวงนี้ก็อาจจะทำถ้าผลผลิตออกมามากเ
ค่ะ
ครับ
กินความต้องการก็คงจะ
ครับ
ราคาก็คงจะลดลงนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีส่วนด้วยในเรื่องของเกษตรกรถ้าเกษตรกรมีการจัดการมีการตัดแต่
ครับ ครับ
งผลผลิตแต่ง คัดเกรดนะครับก็จะทำให้
อืม
เพิ่มมูลค่าได้ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ คุณ วิชัยเองนะคะปลูกลำไยมาหลายปีแล้ว
ครับผม
ในส่วนของมีทางสำนักงานเกษตรอำเภอเขาไปให้ความรู้ในเรื่องของการ
ครับ
ปลูกพืชบำรุงดินหรือว่ามีการตัดแต่งกิ่งอะไรมีบ้างหรือเปล่าคะ
แนะนำเพิ่มเติมในด้านไหนบ้างครับ
ครับก็ ทางสำนักงานเกษตร
ครับ
อำเภอทางเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรก็จะไปแนะนำเรื่องของการปรับปรุงบำรุงต้น
ค่ะ
บำรุงดิน
ครับ
นะครับปรับปรุงบำรุงต้นก็ในเรื่องของการตัดแต่ง
ค่ะ
นะครับตัดแต่งทำสาว
ตัดแต่งกิ่งอะไรต่างๆอืมครับครับ
ครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ต้นลำไยในจังหวัดน่านของเราจะมีอายุมาก
ครับ ครับ
อืม
นะครับอายุมากเกิน20ปีขึ้นไป
อืม
ก็เหมือนคนแก่นะฮะถ้าว่ามันก็จะ
ครับ <chuckles>
<chuckles> อายุมาก <chuckles>
คุณภาพนะครับก็จะ
ต้องตัดแต่งให้เป็นเหมือนกับสาวขึ้นมาอีกหน่อย
ครับผม ทำสาวนะครับทำสาว
<chuckles> ครับ
ให้กิ่งก้านแข็งแรงนะครับอันนี้ในเรื่องของการตัดแต่งแล้วก็เรื่องของการ
อ๋อครับ ครับครับ
จัดการสวนเรื่องของการจัดการว่า แต่งผล
ครับครับ
นะครับต้องมีการแต่งผลมั่งถ้าว่าเราปล่อยให้ติดมากเกินไปก็
อืม
จะทำให้ลูก
เหมือนกับเขา
เล็ก
อ๋อครับ
นะครับลูกเล็ก
ครับครับครับ
ในเรื่องของการ จัดการในเรื่องของด้านดินนะครับทางนักวิชาการส่งเสริมก็จะมาส่งเสริมเรื่องของการ
ครับ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับร่วมกับเคมีนะครับจะทำให้
ครับ
อืม
เราลดต้นทุนนะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องของสารชีวพันธุ์ก็จะ ทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ
อืมครับ
เกษตรกรก็มีความมั่นใจ เราเองเราในฐานะผู้ทำเราก็มีความมั่นใจที่จะ ดำเนินภารกิจ
ครับ
ในเรื่องของการพ่นฉีด
ครับครับ
ต่างๆนะครับก็จะปลอดภัยแล้วก็ผลสุดท้ายมันก็จะทำให้ผู้บริโภคได้
อืม
ผลผลิตที่ปลอดภัยครับผม
โอ้โฮดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ พูดถึงราคาลำไย
ครับ
เอาปี 2554 ก็แล้วกันเพราะว่าปีนี้มันถือว่าเป็นต้นปี
ครับครับ เพิ่งจะต้นปี
และผลผลิตมันอาจจะได้ราคาดี
ครับ
ซึ่งปี 2554 นี้เชื่อแน่ว่า หลายๆท่านโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยก็คงจะมีปัญหา
ครับ อืม
ในราคาตกต่ำบ้าง
ครับ
ในส่วนนี้ในภาครัฐเองได้เข้าไปส่งเสริมไปช่วยเหลือยังไงบ้างคะคุณวิชัยคะ
ในส่วนของในภาครัฐที่ได้ไปให้การช่วยเหลือก็จะเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรที่ ขนส่ง
ครับ
อืม
ให้ผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะซึ่งจะมาซื้อ ผลผลิตจากเกษตรกรเรานะครับแล้วก็ ไปส่ง ขยายตลาดไปต่าง จังหวัด
ครับ
ทางรัฐบาลก็จะช่วยในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับในส่วนนี้แล้วก็ทาง
ค่ะ
รัฐบาลเองโดยทางหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่ก็จะ มาช่วยเราเรื่องของการคัด
อืม
พันธุ์นะครับในเรื่องของ
ครับ
ด้านการตลาดนะครับ
ค่ะมีการประกันราคาสินค้าลำไยมาบ้างไหมคะ
ในส่วนของเรื่องราคาประกันยังไม่มีการประกันราคาว่า ขนาดนี้ เกรด AA กิโลเท่านั้นเท่านี้ก็ยังไม่มีการประกันนะครับก็
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่ภาวะการตลาดของพ่อค้าคนกลางที่จะ
อืม ครับ
ซื้อไปอบแห้ง
ครับ
ค่ะ
ดูครับ
ก็อาศัยกลไกของตลาดด้วย
ครับผม
อืม
นะคะทีนี้เรามาพูดถึงปัญหาและอุปสรรคของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยกันบ้าง
นะครับ
ท่านต้องการให้ภาครัฐเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอย่างที่ผมได้ เกริ่นมาเมื่อกี้ว่าในเรื่องของลำไยเรานี่มี อายุมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ มีโรคแมลงนะครับ
อืม
แล้วก็ราคาไม่จูงใจนะทำให้เกษตรกรบางส่วนจะไม่ดูแลไม่ตกแต่ง
อืม
อืม
ก็
หันไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างงี้
คอยถ้าติดก็ไปเก็บถ้าไม่ติด ก็ปล่อยไว้
ก็ไม่เก็บ
ก็ปล่อยทิ้งอืม
ไปเลี้ยงไปตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับ
<chuckles> ครับครับครับ
ก็อยาก จะ ให้ทางรัฐบาลหรือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของ
ครับ
ให้องค์ความรู้ให้ความรู้กับเกษตรกรเราในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงต้นปรับปรุงบำรุงดินนะครับการป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่
ครับ ครับ ครับ
เป็นทางวิชาการแล้วก็เป็นทางพวก อินทรีย์เยอะๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตลาดก็อยากจะให้ทาง หน่วยงานของภาครัฐ ได้มามีมาตรการในการพยุงหรือการแทรกแซงตลาดให้
ครับ
อืม
เกษตรกร สามารถอยู่ได้
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นผลดีต่อเกษตรกรในภาคหน้าต่อไปครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็คงจะมาเป็นนักวิชาการเกษตรคุณสมศักดิ์กันบ้างค่ะ
ครับ
ในฐานะที่เข้าไปดูแลไปส่งเสริมให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยกันแล้ว ปัญหาที่เราไปพบไปเจอเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
หรือว่าที่กำลังแก้อยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ปัญหา ที่เราไปพบกับพี่น้องเกษตรกรก็คือในเรื่องของราคาที่อย่างที่คุณวิชัยได้พูดถึงนะครับ
ครับ ครับ
ทางรัฐบาลนะครับก็มีมาตรการนะครับมีมาตรการที่จะให้การ ช่วยเหลือ เพราะว่าลำไยเนี่ยเป็น พืชเชิงนโยบาย
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นพืชเชิงนโยบายแล้วก็มีการ ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ ลงไปซื้อถึงพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
มีการคัดเกรดนะครับมีการคัด
ครับ
อืม
เกรด ในเรื่องของสำนักงานก็มีส่วนที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของ การปรับปรุงการดูแลนะครับการคัดเกรด
ครับ
ให้ลำไยมีคุณภาพนะครับแต่ถามว่าลำไยยังมีอนาคตไหม นะครับลำไยยังเป็นพืชที่ยังมีอนาคตยังสดใส
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเราดูแลดีๆนะครับลำไยเนี่ยเราสามารถจะกำหนดให้เขาออกช่วงไหนก็ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ ช่วงไหนก็ได้โดยวิธีการ บำรุงต้นให้สมบูรณ์แล้วมีการลาดสารนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ลาดสารแล้วก็พร้อมที่จะออกดอกแล้วก็ให้ผลผลิตเรากำหนด ระยะเวลาได้
ครับ ๆ ๆ
ซึ่งตลาดใหญ่นะครับเป็นตลาดจากประเทศจีนซึ่งมีประชาชนจำนวนมากนะครับ
ใช่ครับ
ประชาชนของประเทศจีนเนี่ยเขาถือว่าลำไยเนี่ยเป็นพืชมงคล
เหรอครับ
นะครับเป็นพืชมงคล
อืม
ครับ ๆ
แล้วก็ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวเย็น
อืม
ลำไยเนี่ยจะไปสร้างความอบอุ่นนะครับสร้างความอบอุ่นให้กับ
อ๋อเหรอครับ ครับ ร่างกาย อะไร งี้ครับ
ร่างกายของคนเรานะครับ
ครับๆ อืม
อันนี้ ผมว่าในอีกไม่นานซึ่งเราจะมีประชาคม
อาเซียนใช่ไหมครับ
อืม
อา
ครับ
เซียนนะครับที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้นะครับ
ครับ
คงจะเป็นสิ่งที่เราสามารถจะส่งออกไปได้หลายประเทศขึ้น
น่าจะสะดวกขึ้นด้วยนะครับครับ
นะครับ อันนี้ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับลำไยเนี่ยหลังจากติดช่อปุ๊บเนี่ยประมาณ
ครับ
5-6 เดือน
อืม
6-7 เดือนเนี่ยเขาจะผลผลิตเขาจะเก็บเกี่ยวได้พอดี
ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
ก็ช่วงที่เขา ติดผลผลิตเนี่ยพี่น้องเกษตรกรควรจะมีการบำรุงรักษาเหมือนคนที่กำลังท้องนะครับ
อืม
อ้อ
ต้องเสริม
ดูแล
นมบ้าง
วิ <chuckles>
ครับๆ
วิตามินบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ต้นไม้ก็เหมือนคน
เหมือนคนนะครับ
ๆ <chuckles> ใช่
<laughs> ค่ะ
หลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้วคลอดออกมาแล้วต้องเยียวยาบ้างนะครับได้เงินมา
อืม ครับ
ก็บำรุงเขาบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเราจะมี มาตรการในเรื่องของการ ถ่ายทอดความรู้เรื่อง
ครับ
การ ดูแลรักษาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็วิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบ
อืม โอ้โฮครับ
ตลอดจนการตัดแต่งตลอดจนการ บำรุงต้นในเพื่อจะให้ออกผลผลิตในปีต่อไปด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะก็คงจะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ
โอ้โฮ ครบวงจรเลยครับ ๆ
ฟังคุณสมศักดิ์พูดเราก็ฟังตาม step ที่พูดเราก็น่าจะเป็นเกษตรกรได้
ครับ ยิ่งบอกว่าเหมือนคนท้องนี่เข้าใจง่ายขึ้นเลย
เข้าใจง่ายโอ้โห
ครับ
ต้นไม้กับคนมันก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่มีชีวิตความต้องการก็คล้ายคลึงกันนะคะแต่เขาอาจจะพูดไม่ได้
ใช่ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
แต่คนนี่มันรู้หมด
ครับ
ไม่รู้ก็ต้องถามอย่างเราไม่รู้ในเรื่องของลำไยเรื่องผลผลิตต่างๆเราต้องเอาผู้รู้มาพูดคุยกันนะคะช่วงสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยบ้างคะคุณสมศักดิ์ค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับสิ่งที่ทางราชการหรือทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเป็นห่วงเป็นใยก็คือในเรื่องของ การเอาใจใส่
ครับ
ค่ะ
นะครับ ต้นพืชที่เราได้ปลูกลงไปแล้วนะครับถ้าเราไม่เอาใจใส่เหมือนคุณวิชัยว่านะครับ
อืม
ปล่อยให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติผลผลิตที่มันได้มามันก็ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ พืชอย่างลำไยเนี่ยมันมีอายุยืนยาวนะครับถ้าเราดูแลดีๆเขาก็จะให้ผลผลิตเราทุกปีนะครับมีการตัดแต่งมีการ
ครับ อืม
บำรุงรักษา แล้วก็ พัฒนาคุณภาพของเขาให้ดีราคาผมคิดว่าในอนาคตราคาต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมศักดิ์ยะแสงนะคะ
ครับ
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่านและคุณวิชัยอินธรรมเกษตรกรผู้ปลูกลำไยตำบลเรืองอำเภอเมืองน่านวันนี้ทั้งสองท่านให้ความรู้กับเราและก็ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการของเราอยู่ขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอกาสหน้าก็คงจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะคะวันนี้ช่วงของรายการคุยท้ายข่าวดิฉันวิจิตราโกศรีค่ะ
ครับ ครับพร้อมด้วยผมกัมปนาทพอจิตครับ
ขอนำรายการคุยท้ายข่าวลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ 16:30 น.เป็นต้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ